ญาติโยมที่ทำภัตตาหารนะครับ จับภัตตาหาร โต๊ะภัตตาหารนะครับ กล่าวคำถวายนะครับ ก่อนที่ครูบาอาจารย์บิณฑบาตแล้วจะมารับตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ บ้านดอนหอ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ โยมจบนะครับ ภัตตาหารที่จะใส่บาตรนะครับ กล่าวคำถวายนะครับ ก่อนที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
ก็ด้วยการนี้ ความเป็นผู้ขัดสน อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขึ้นชื่อคำว่าไม่มี อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยภพใหญ่เลย สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ต่อไปโยมก็จะกรวดน้ำนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะให้พรนะครับ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนาตยเตชะสา โสกะโรคะภยา เวรา โรคา สันตุ สุปัททวา อเนกา อันตรายา วินาสสันตุ อเสสโต ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ทิปะกะ สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ เยวะ สิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะทา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
หนูน้อยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจัสมินเจ้าค่ะ
น้องจัสมิน
คุณวันตานารามิจา พรหมมาราชา อินทา จตุโลปการา จะ เทวตา ยโม มิตามนุสสา จะ มัจฉตา เวริกา ปิตา สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญัง กะตัง จิเม สุขัง อาชีวิตัง เตตุ ขิปปัง ปาเปทะ โภคะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเภ เทวะ ตัณหุปาทานะเจตนัง เอ หินา ธัมมายาวะ นิพพานันโต มามัง รัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข ริยัง ปินา มารา ละภันตุ โลกา ตุจะ ปริเยสุ เม พุทธาธิภาวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เต เวนะ มาโรกังสัง ละภันตุ มา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
หลังจากกรวดน้ำรับพรนะครับ ครูบาอาจารย์ก็จะออกรับบิณฑบาตนะครับ โยมก็จะมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เด้อ ใกล้จะสิ้นสุดงานปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 8 แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ จากนั้นก็จะได้แยกย้ายนะครับ ไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับ คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็จะได้ย้ายไปที่นู้นนะครับ วัดป่าคำเม็กนะครับ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เด้อ งานปฏิบัติธรรมต่อนะครับ ที่วัดป่าคำเม็กนะครับนี่ วันเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ไม่เหมือนตอนนั่งสมาธินะครับ นานเหลือเกินนะครับ
สมาธิก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็ 30 นาทีหนึ่งก็บ่โดนดอกเนาะ ก็
นะครับ จากวันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ ก็จะได้เดินทางย้ายนะครับ ไปที่วัดป่าคำเม็กเลยเด้อนะครับ เห็นพระอาจารย์มหาธนศักดิ์กำลังใช้เด็กน้อยขนฟางนะครับ มาเตรียมไว้นะครับ <laughs> ใช้แรงงานเด็กนะครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ บาตรราคา 1 ล้านกีบนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมที่ตั้งอกตั้งใจรอทำบุญใส่บาตรนะครับ คณะสงฆ์ก็รอความพร้อมนะครับ นี่นะครับ คณะสงฆ์ก็ทยอยทยอยออกมาจากลานธรรมนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะออกบิณฑบาตนะครับ วันนี้นะครับ หลวงพ่อพระครูนะครับ สิริปัญญาวิกรมนะครับ เจ้าคณะตำบลข้าวสารนะครับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนี่นะครับ เมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับนี่